สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับตุ้มตั้มเหล่าชีอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาภาษาจีนทั่วไป สำหรับเนื้อหาในครั้งก่อน เราเรียนตี้อีเคอตี้อีเคอหรือบทที่ 1 กันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ และในวันนี้นะครับเราชื่อจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับตี้เออเคอตี้เออเคอหรือบทที่ 2 ครับ โดยบทนี้ใช้ชื่อบทว่า你好你好แปลว่า สวัสดีครับ ถูกต้องแล้วครับนักเรียน ในบทนี้เราชื่อจะสอนนักเรียนทุกคนกล่าวทักทายเป็นภาษาจีน แต่ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับ生词生词หรือคำศัพท์กันก่อนครับ คำศัพท์คำแรกนะครับ อ่านว่าเนอีหนีหนีแปลว่า คุณหรือเธอครับ เป็นบุรุษสรรพนามที่สองนั่นเอง คำศัพท์ต่อมาครับเฮออ๋อหอหอแปลว่า ดี สบายดี สวัสดี นักเรียนเห็นไหมครับ คำศัพท์เพียงแค่คำเดียว แต่ความหมายมีถึง 3 ความหมายเลยทีเดียว แล้วถ้าเราเชิญนำสองคำนี้มารวมกันล่ะ ก็จะออกเป็น你好你好แปลว่า สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นั่นเองครับ คำศัพท์ต่อมาครับเลอ๋อเหลาชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่า คุณครู นักเรียนอาจจะคุ้นเคยคำนี้นะครับ คำศัพท์ต่อมาครับเนอินนิน นิน นินแปลว่า ท่าน นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าหนิน มีคำว่าหนี อยู่ข้างบนคำศัพท์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งคำศัพท์ตัวข้างล่าง เราจะออกเสียงว่าซิน ซิน แปลว่าหัวใจ เพราะว่าคำศัพท์คำนี้นะครับ เราจะใช้เรียกผู้ที่อาวุโสกว่า หรือคุณครูหรือพ่อกับแม่นี้นะครับ这是老师这是老师เรามาดูตัวอย่างประโยคง่ายๆกันครับ 您好您好แปลว่า สวัสดี ประโยคนี้นะครับ เราจะใช้กับผู้ที่อาวุโสกว่า หรือกับคุณครู หรือกับพ่อกับแม่ก็ได้นะครับ您好ต่อมาครับ老师好老师好老师คุณครู好สวัสดี老师好สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครู ตัวอย่างต่อมาครับ老师您好老师您好ประโยคนี้ก็แปลว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครูได้เช่นกันครับ ต่อไปครับคำศัพท์ต่อมาครับคำนี้อ่านว่า早上早上早上แปลว่า ตอนเช้า晚上晚上แปลว่า ตอนกลางคืนหรือตอนเย็น แล้วถ้าเราจะนำเอาทั้งสองคำนี้มาผสมกับคำว่า好ล่ะ ก็จะได้เป็นประโยคอย่างนี้ครับ ประโยคแรก早上好早上好แปลว่า สวัสดีตอนเช้า晚上好晚上好แปลว่า สวัสดีตอนเย็นนั่นเองครับคำศัพท์ต่อมาครับคำนี้อ่านว่า你们你们นักเรียนเห็นไหมครับว่าคำว่า们ไม่มีเสียง ในภาษาจีนนะครับ กรณีที่พินยินตัวไหนที่ไม่มีเสียง เราจะเรียกว่าชิงเซิงหรือเสียงเบา เราจะออกเสียงเขาให้สั้น ดังนี้ครับ你们你们นี่นะครับ你们แปลว่า พวกคุณ พวกเธอ们们แปลว่า พวก โอเคนะครับ แล้วถ้าเราจะนำเอาคำว่าเหล่าชื่อบวกกับ们ก็จะเป็นเหล่าชื่อ们เหล่าชื่อ们แปลว่าเหล่าคุณครู พวกคุณครู กลุ่มคุณครูนั่นเองครับคำศัพท์ต่อมาครับคำนี้อ่านว่า再见再见再见นักเรียนทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ再见แปลว่าลาก่อน หรือพบกันใหม่ นักเรียนครับคำศัพท์นี้เกิดจากคำสองคำ นั่นก็คือคำว่า再บวกกับคำว่าเจียนคำว่า再แปลว่า อีกครั้ง เจียนแปลว่า พบเจอ เพราะฉะนั้นสองคำนี้เมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็น再见แล้วพบกันใหม่หรือลาก่อนนั่นเองครับ再见สำหรับคำศัพท์ในบทนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้ว เราชื่อหวังว่าเด็กๆทุกคนจะกลับไปฝึกทบทวน ฝึกคัด ฝึกเขียน ฝึกท่องนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ